ภายหลังพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์เข้ารับการผ่าตัดอาการป่วยมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจเมื่อช่วงต้นปี 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม หลังจากนักแสดงสาวโมอมีนาได้ออกมาเผยว่าดาราหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ได้ล้มป่วยเป็นมะเร็งใกล้หัวใจ โดยพบก้อนขนาด 12 เซนติเมตร อยู่ข้างบนบริเวณหัวใจลามมาที่ปอด ทำคีโมมาแล้ว 5-6 ครั้ง และได้รับการผ่าตัดไปเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงและแฟนๆให้กำลังใจพระเอกหนุ่มอย่างต่อเนื่อง ส่วนไทม์ไลน์อาการป่วยของพระเอกหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์นั้น ด้านมดดำคชาภาได้มีการเผยว่ามีวันหนึ่งถ่ายละครแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อย และก็วูบไป ปรากฏว่าไปตรวจก็เจอ และตอนนั้นมีข่าวอักษรย่อออกมา ต่อมาอ๋อมก็ได้แจ้งใน IG ว่าผมไม่สบายนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวละครเพื่อให้รักษาตัว และทำการรักษาตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 และทำการรักษาตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 มดดำเผยอีกว่าเพื่อนๆทุกคนรู้หมดว่าอ๋อมป่วย แต่ทุกคนต้องประคองจิตใจของอ๋อมอรรคพันธ์เพราะต้องทำคีโมหลายครั้ง ตอนแรกวิธีการรักษาคือการผ่าออก แต่ก็ต้องดูว่าการทำคีโมมันตอบรับหรือเปล่า เพื่อที่จะผ่าตัดได้ และอ๋อมอรรคพันธ์กำลังใจดีมาตลอด และตัวอ๋อมเองก็ไม่อยากให้ใครรู้ จนโมอามีนาไปพูดออกสื่อ ซึ่งมองว่าคนที่จะออกมาพูดน่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือผู้จัดการส่วนตัวมากกว่าขณะที่เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ด้านของกีตาร์ศิริพิชญ์พี่สาวคนสนิทในวงการบันเทิง ได้ออกมาอัปเดตอาการป่วยของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ให้แฟนๆฟังว่าอ๋อมตอนนี้โอเค สุขภาพดีขึ้นเป็นลำดับ สดชื่นขึ้น จะพยายามขอร้องอ้อนวอนให้กลับมาเล่นละคร ปีหน้าน่าจะได้นะ พี่คิดว่าไม่ปีหน้าก็ปีถัดไป ให้มา confirm เองพี่อ๋อมตอนนี้สุขภาพดีขึ้นมากๆ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นห่วงจริงๆ นางดีขึ้นมากๆ นอกจากนี้กีตาร์ศิริพิชญ์ยังบอกอีกว่าอีกไม่นานหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์คงได้กลับมาร่วมงานกับทางช่อง 7 เหมือนเดิม พร้อมบอกด้วยว่าที่หนุ่มอ๋อมหายจากอาการป่วยก็เป็นเพราะกำลังใจด้วยที่ส่งมาให้ และล่าสุดมีข่าวดีให้แฟนๆได้ชื่นใจกันแล้ว เมื่อ Instagram อ๋อมอรรคพันธ์ Official Club ซึ่งเป็นแฟนคลับของหนุ่มอ๋อม ได้โพสต์แจ้งข่าวดีไว้ว่าอัปเดตณวันที่ 6 เดือน 7 ปี 2023 พระเอกอ๋อมอรรคพันธ์ฝากความคิดถึงให้กับแฟนคลับทุกคนคิดถึงนะครับสำหรับแฟนๆที่ห่วงใยพี่อ๋อม พี่อ๋อมร่างกายแข็งแรงดีขึ้นแล้วพร้อมกลับมาเจอกับแฟนคลับแล้ว อดใจรออีกนิดแล้วเจอกัน และจากโพสต์นี้เองทางด้านของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์ก็ได้เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์เป็นอีโมจิหัวใจสีแดงในรูปดังกล่าวเอาไว้ด้วย ขณะที่ในสตอรี่ IG ของอ๋อมอรรคพันธ์ Official Club ยังได้มีการโพสต์อีกด้วยว่า แฟนคลับที่คิดถึงก็ดูในจอทีวีช่อง 7 SD ไปก่อนนะ rerun ช่วงบ่ายเพลิงปริศนาใกล้จะจบแล้วต่อด้วยเร็วๆนี้ rerun อีกครั้งช่วงเช้าเรือมนุษย์ ส่วนใครรอเจอตัวจริง รอกันไปก่อนได้เจอแน่นอน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ